สวัสดีครับ พี่น้องครับ พี่น้องวันนี้ วันนี้จะมาผสมอาหารเลี้ยงไก่ ก็มีไก่อยู่ประมาณ ประมาณสิบห้าตัว ไก่ประมาณสิบห้าตัว วันนี้ก็จะใช้ สิ่งหนึ่งที่ผมมีก็คือไปเอามาจากนาแหน เนี่ยพี่น้องแหน จะเอาแหนเลี้ยงไก่ วันนี้เสร็จแล้วก็มีข้าวสุกอยู่หน่อยนึง นี่มีข้าวสุกอยู่หน่อยนึง แล้วก็มีลำอยู่ถ้วยนึง แค่นี้ละพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาเอาสูตรเอาสูตรแหนผสมลำผสมข้าวสวย ไปเลี้ยงไก่ เสร็จแล้วผมก็จะผสมเลย ก็จะผสมเลยเนี่ยพี่น้อง ก็จะเอาแหนใส่ไปเนี่ยก็จะใส่หมดเลย เนี่ย ใส่หมดเลย เสร็จแล้วก็เอาลำใส่เข้าไป แล้วก็คลุกพี่น้อง คลุกแบบนี้ เดี๋ยวผมก็จะไปเลี้ยงไก่ เขาว่ามัน อ่า พวก วิตามินจากแหนพวกอะไรเนี่ยมันดีเหลือเกินเลี้ยงไก่ ก็จะไปลองดูไปลองเลี้ยงแหน อันนี้เป็นแหนแดงนะพี่น้อง เป็นแหนแดง ก็พอดีว่า อ่าเผอิญว่า อ่าอยู่บ้านวันนี้ปกติไม่ได้อยู่บ้านก็ไม่ได้ทำคลิปมา ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันแล้วพี่น้อง หลายวันแล้ว ก็วันนี้ก็มาลงคลิปให้พี่น้องดูเนี่ย เนี่ยก็คนแบบนี้ก็ใช้ใช้ได้แล้วพี่น้องเนี่ย ไก่ประมาณสิบห้าตัว เนี่ยประมาณสิบห้าตัวก็ก็ใช้ปริมาณแค่นี้ เนี่ยก็ใช้ลำหนึ่งถ้วย ใช้แหนครึ่งถัง ครึ่งถังนี่ก็ประมาณหนึ่งโลนะพี่น้อง หนึ่งโลแล้วก็ใช้ข้าวสุกหน่อย แค่นี้โอเคแล้วพี่น้องเนี่ย วันนี้ใช้แหน ใช้แหนเลี้ยง ลองดูสิ ปกติผมก็จะใช้ใช้ต้นกล้วยหั่นแล้วก็ตำนะวันนี้ผมใช้แหนอย่างเดียวเลยพี่น้อง นะ วันนี้ก็จะลงเกี่ยวกับแหนอย่างเดียว เกี่ยวกับแหนอย่างเดียว นะพี่น้องก็ลอง ลองเอาเอาไปเลี้ยงไก่ดูนะครับพวกเลี้ยงไก่พวก พวกทำปุ๋ยพวกอะไรเนี่ยได้หมดเลยแหนเนี่ย ได้ได้หมดทุกอย่างเลยนะครับการการหมักแหนเขาหมักยังไงพี่น้องก็เข้าไปดูใน YouTube นะครับ นะครับ ยังไงพี่น้องก็ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ พี่น้องยังไงก็แหนยังมีอยู่นะครับแหนถ้าพี่น้อง คนใดสนใจก็ก็ <coughs> คอมเมนต์มานะครับใต้คลิปนะครับพี่น้องยังมีนะครับแหนยังมี แหนน้ำน้ำน้ำเริ่มแห้งลงแล้วแต่แหนยังมีเยอะนะครับพี่น้อง อ่า อ่า คอมเมนต์มานะครับพี่น้องอยากได้แหนก็ใต้คลิปนะครับวันนี้สำหรับวันนี้นะครับ PANYA PARWY อ่าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ อืม